สวัสดีครับผมคีแฟร์ดีครับวันนี้มาพูดถึงในเรื่องของการคีย์งานพรบออนไลน์หรือภาคสมัครใจออนไลน์เนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับทุกท่านที่สมัครเป็นสมาชิกเข้ามาเนี่ยสามารถนะครับ ไปเข้าในเรื่องของหน้าเว็บไซต์เติมเงินนะครับเพื่อ สำรองกระดาษหรือว่าจะคีย์ข้อมูลออนไลน์ในเรื่องของพรบออนไลน์ได้เลยครับในส่วนนี้นะครับขั้นตอนทำยังไงบ้างผมจะพาทำนะครับบางท่านอาจจะคือเคยทำมาแล้วนะครับในเรื่องของ เติมเงินพรบออนไลน์นะครับตัวนี้พอดีกระดาษหมดแล้วตัวนี้จะต้องทำยังไงนะครับสามารถที่เข้ามาเติมเงินแล้วก็ส่งสลิปนะครับให้เจ้าหน้าที่เพื่อสำรองกระดาษเพิ่มเติมได้นะครับวิธีการนะครับนะผม share screen นิดนึงนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของตัวเองนะครับหน้าเว็บไซต์ของตัวเองนะฮะส่วนใหญ่ผมก็ทำผ่านคอมพิวเตอร์มันก็จะง่ายหน่อยนึงนะครับในส่วนนี้นะครับอันนี้ผมหน้าผมก็เนี่ย เข้ามาที่เว็บเช็คเบี้ยนะครับเข้ามาที่เว็บเช็คเบี้ยก่อนนะครับ พอเข้ามาที่เว็บเช็คเบี้ยนะครับมันก็จะขึ้นระบบนะครับหน้าจะเป็นหน้า dashboard ของเรานะครับก็เข้ามาที่เติมเงินตรงนี้นะครับนะฮะเติมเงินตรงนี้นะครับทุกท่านเนี่ยบางท่านที่เคยเติมเงินมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับที่ส่งสลิปหรือว่าขอสำรองกระดาษมาเพื่อคีย์งานตัวเองถ้าเกิดว่าวงเงินไม่พอนะครับสามารถที่มาเพิ่มวงเงินตรงนี้ได้นะครับอาจจะใส่เขาเรียกว่าเติมครั้งแรกนะครับเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น 1,000 บาทขึ้นไปแล้วก็จะส่งหรืออาจจะมากกว่า 1,000 ก็ได้นะครับก็ ใส่ข้อมูลนะครับในเรื่องของลิงก์แล้วก็เขาจะส่งที่อยู่ไปในลิงก์แล้วก็เขาจะส่งจำนวนกระดาษมาให้ตามที่เราร้องขอนะครับในส่วนที่ว่าจะ ประสงค์ที่จะคีย์พรบออนไลน์นะครับประสงค์ที่จะคีย์ภาคสมัครใจออนไลน์ก็สามารถมาเติมเงินตรงนี้นะครับ หรือว่าเราทำไปแล้วเนี่ย วงเงินเราไม่พอนะครับวงเงินเราไม่พอเนี่ยสามารถมาเติมตรงนี้ได้นะครับเติมได้24ชั่วโมงเลยนะครับ พอเติมเสร็จนะครับเติมเสร็จแล้วก็ไปเข้าระบบใหม่นะครับไปเข้าระบบใหม่แล้ววงเงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะครับเพราะบางทีบางท่านเนี่ยเติมเงินเข้าไปแล้วเอ๊ะทำไมเงินยังไม่เพิ่มนะไปเหมือนว่าไปคลิกเข้าระบบใหม่แล้วมันจะเขาเรียกว่ามันจะ ดึงข้อมูลเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะเป็นวงเงินใหม่เรามาสามารถใช้ได้ทันทีเลยครับตอนนี้เติมเงินเข้าไปก็เห็นผลประมาณ1นาทีแค่นั้นเองนะครับในส่วนนี้นะครับสมมติว่าจะเติมไป 5,000 หรือ แล้วแต่ว่าเราจะเติมไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ 5,000 6,000 แล้วก็มาคลิกสแกน QR code ตรงนี้นะครับมันก็คือจะขึ้น QR code ถ้าท่านไหนที่ทำผ่านคอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถสแกนนะครับสแกนชำระตรงนี้เข้าไปได้เลยนะง่ายมากนะครับหรือว่ากำลังจะคีย์งานอยู่พรบหรือ กรมธรรม์ภาคสมัครใจจะออกพอดีลูกค้าเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับซื้อกรมธรรม์เนี่ยก็สามารถที่ สแกน QR code จ่ายตรงนี้ได้เลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นสำรองวงเงินในใช้ในระบบนะง่ายมากครับในสัดส่วนนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านลองทำดูนะครับถ้าเกิดว่ายังไงติดขัดยังไงก็ ไลน์มาสอบถามในไลน์ส่วนตัวผมได้นะครับเพื่อว่าทุกท่านจะได้ทำงานง่ายนะครับโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ